สวัสดีครับ FREX ครับ วันนี้เป็นคลิปที่แต่งตัวสุภาพที่สุดพอดี เพิ่งไปงานข้างนอกมานะครับ ก็มีอันเพจแล้วเมื่อกี้เลยสดๆเลยมีคนมาถามเรื่องท่า ab crunch นะครับ ก็จะทำ ab crunch ยังไงให้มัน feel นะครับ ก็เริ่มของเริ่มแรกของ basic ของ ab crunch คือการ crunch อยู่กับพื้นโดยการไม่ใช้ขาพาดนะครับ ก็นอนลงไปธรรมดานะครับ ชันเข่าขึ้นมา วางไว้ที่พื้น มือสัมผัสที่หน้าอกแล้วใช้การม้วนตัวลักษณะนี้นะครับ ลำตัวช่วงล่างอยู่กับที่เห็นไหมครับ ช่วงนี้จะติดพื้นอยู่ แล้วใช้การจริงๆแล้วมันคือการค่อมตัวม้วนตัวถึงจะอะไรก็แล้วแต่ ผมเรียกว่ามันการทำตัวแบบงอเป็นเป็นหนอนอะอย่างเงี้ย แล้วก็เกร็งกล้ามท้องช้าๆปล่อยลงช้าๆหายใจออกกดท้องลงให้หมด มือเนี่ยจะอยู่ยังไงก็ได้นะครับ จะไว้ยังไงก็ไม่ผิด เพียงแต่ว่าเวลาขึ้นเนี่ย ให้ใช้กล้ามท้องเกร็งเท่านั้นเอง สำหรับคนที่ feel ยากยังไงก็ไม่ feel แนะนำให้ใช้วิธีนี้ครับ ทุกคนทำตามผม นอนธรรมดาชันเข่าไว้ มือกางตรงไปข้างหน้า แตะไว้ที่พื้นนะครับ วิธีฝึกเนี่ย ให้สไลด์มือไปข้างด้านล่างเนี่ยให้ติดพื้นตลอดเวลานะครับ โดยรับหนึ่งสองสามหายใจออก สไลด์ให้มือติดพื้นไว้ตลอด ให้มือติดพื้นให้ให้ไปให้ได้ไกลที่สุด ตัวจะยกของมันเองแล้วการที่ใช้มือติดพื้นเนี่ยมันเป็นการบังคับหลังให้อยู่ติดพื้น เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นมุมของ ab crunch พอดี เนี่ยครับ ให้มือติดพื้นไว้ crunch สไลด์มือไป อย่ายกมือลอย สไลด์ สไลด์ไปให้ติดพื้นมากที่สุด วิธีนี้นะครับ ลองไปทำดูว่าวิธีนี้มันจะเป็นวิธีที่ใช้ feel กล้ามท้องในท่า crunch นะครับ ก็มีปัญหาอะไรก็เขียนมาถามได้นะครับ